อ่านให้ พ่อฤทธิ์สาธิต ทองจันทร์ได้สมมุ่งมาดปรารถนา ได้มีเป็น
ชื่อเสียงอาเทียบเทียมงานสุดในประเทศไทยคนหนึ่ง ถอดย่อ ผลงานนั้นก็มี
นะครับ หลากหลายอัลบั้มเป็นของที่ระลึกนะครับ
ค่ะ ขออนุญาตค่ะ ขอทางหลวงปู่เรานะคะ ได้วันนี้เรามีบุญได้ ค่ะปู่ค่ะ เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของปู่ค่ะ
คนหมู่กันในน้ำนี้ ปากโปรดใจคิดถึงดังเต็มที่มีสื่อดังยังก็อยู่ ชีวิตการต่อสู้หาเงินเลี้ยงครอบครัว ตะเวนไปจนทั่วในผืนแผ่นแดนไทย คำกระบืนพื้นกะไปใส่ใจเป็นลอยการ อยากพอ พบหน้า รอถ้าฟังที่นี่ยันทองบ่มองข้ามมีโอกาสบันทึกเสียง หยุดน้ำตาเถิดน้องคือสำนี เรียก
กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านทุกรูปทุกองค์กราบขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
หลัง จากหมอลำหลังจากหมอลำแจ่มนภาแล้วก็จะเป็นหมอลำ
กราบสวัสดีนะคะศิลปินทุกๆท่านที่มา
สุภาพดาวดวงเพ็ญนะคะเพราะฉะนั้นหมอลำสุภาพ
ให้เกียรติ ที่
นอนคำผู้คนลำไหล อยากเปรี้ยวแห่งไม่ไปบินเข้าตาเธอ สีเรียมโทษมีว่าน้องกันอยากเป็นแม่ไม้ไปบินเข้า
เป็นกายลงนอนกอดหมอนเคียงรัก
ขอเสียง FC
มีเทียงนา ดอกเธอ สุดดาวหัวใจอาวรณ์ เห็นหมอนใบเก่า ที่เจ้า
เอาทุกหา ที่หาไปว่า กับบ้านกับงาน ได้ ลาวไอ้เอา ที่ไม่ออกมา
พิธีการนั้นได้ราบรื่นก็พอค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ขอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ
ขอบคุณค่ะวางพร้อมกันค่ะ วางพร้อมกันแล้วประนมมือ ซ้ายหันจะเป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งประวัติศาสตร์อีกหน้าใหม่ของไทยกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับผม
กราบนิมนต์ค่ะ
ชะลอด้านโน้นก่อนครับ ชะลอก่อนนะครับชะลอก่อน ครับจากนั้นนะครับ จะตามด้วยท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับที่อยู่บริเวณศาลาตรงกลางก่อนนะครับขอให้ทุกท่านที่อยู่ในเต็นท์นะครับแล้วก็บริเวณด้านนี้นะครับรอสักครู่นะครับ
รอสักครู่ค่ะรอสักครู่
สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น